ล่างไม่ต้องกลับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ดูเลย สวัสดีครับ วันนี้มาดูล่างไม่ต้องกลับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายนครับ อันดับแรกเรามาดูสูตรคำนวณกันครับ สูตรที่คำนวณนะครับ มีอยู่2สูตรครับ สูตรที่1ครับใช้หลักแสนบวกหลักพันบวกหลักพัน บวกหน่วยบนนะครับ2ครั้งจากนั้นบวก9คงที่ครับ สูตรที่2ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักหมื่น บวกหน่วยบนบวก10ล่างครับ2ครั้งจากนั้น9คงที่เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีคำนวณและตรวจสอบพร้อมกันเลยครับ ตัวเลขที่นำมาตรวจสอบสูตรนะครับเป็นรางวัลที่1และรางวัลเลขท้ายครับ จากงวดที่ผ่านมาทั้ง4งวดครับ เริ่มตั้งแต่งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 471 782 เลขล่าง 67 นะครับ นำมาคำนวณ2สูตร สูตรที่1หลักแสนเลข4บวกหลักพัน1ครับ บวกในบน2ครั้งเลข2บวก9ครับคงที่ ต่อมานะครับสูตรที่2หลักแสนเลข4หลักหมื่น2ครั้งครับเลข7บวกหน่วยบนเลข2 10ล่าง2ครั้งครับเลข6และบวก9คงที่ ผลลัพธ์ที่ได้ครับ4บวก1บวก1บวก2บวก2บวก9ครับได้19ใช้เลขหลักหน่วยตัวเดียว9ครับ ต่อมา4บวก7บวก7บวก2บวก6บวก6บวก9นะครับได้41ตัวท้ายหลักหน่วยเลข1เลขที่ได้คือ9 ล่างครับ ออก91ครับงวดต่อมา ตรงครับ ในงวดแรกนะครับล่างไม่ต้องกลับ ต่อมาครับ วันที่1งวดวันที่1กันยายน2566 915478ล่าง91ครับนำมาตรวจสอบในงวดที่2หลักแสนเลข9บวกลบพันครับ2ครั้งเลข5บวกหน่วยบน2ครั้งเลข8และบวก9คงที่ สูตรที่2หลักแสนเลข9หลักหมื่น2ครั้งเลข1 6หน่วยบนครับเลข8 10ล่างเลข9 2ครั้ง จะนำบวก9คงที่ ผลรวมครับ9บวก5บวก5บวก8บวก8บวก9ได้44ตัวท้ายได้เลข4 9บวก1บวก1บวก8บวก9บวก9บวก9ได้46ตัวท้ายหลักหน่วยเลข6 46ครับ จากนั้นครับเรานำล่างงวดต่อมา มาตรวจสอบครับล่าง ออก46ครับ วันที่16กันยายนนะครับถูก ล่างไม่ต้องกลับครับ นำรางวัลที่1ครับงวดต่อมางวดที่3จากงวดวันที่16กันยายน320812ล่าง46นะครับมาตรวจสอบในงวดที่3บวกหลักแสนเลข3บวก หลักพัน0ครับ หน่วยบน2ครั้งเลข2และบวก9คงที่ สูตรที่2ครับ หลักแสนเลข3หลักหมื่น2ครั้งเลข2หน่วยบนเลข2 10ล่าง2ครั้งเลข4ครับ และบวก9คงที่ ผลรวมที่ได้3บวก2บวก2บวก9ได้16ครับ ตัวท้ายหลักหน่วยได้6นะครับ3บวก2บวก2บวก2บวก4บวก4บวก9ได้26ตัวท้ายหลักหน่วย6เช่นเดียวกัน ได้6นำล่างครับมาตรวจสอบ ล่างงวดต่อมาออก6 6ครับ ตรงครับ วันที่1ตุลาคมนะครับ และเป็นวันที่4ครับ นำรางวัลที่1เช่นเดียวกันนะครับมาใช้ในการคำนวณและรางวัลเลขท้าย7 2 7 2 0 2ล่าง66ครับจากงวดวันที่1ตุลาคม คำนวณเช่นเดียวกัน หลักแสนครับเลข7บวกละพัน2ครั้งเลข7บวกหน่วยบน2ครั้งเลข2และบวก9คงที่ครับ สูตรที่2หลักแสนเลข7หลักหมื่น2ครั้ง2ครับ10ล่าง2ครั้งเลข6บวก9คงที่ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ7บวก7บวก7บวก2บวก2บวก9เท่ากับ34เลขตัวท้าย4 7บวก2บวก2บวก6บวก6บวก9ได้34ครับเช่นเดิม ตัวท้ายเลข4เป็น44เลขล่างที่ออก ได้44ครับ งวดที่4นะครับจากสูตรล่างไม่ต้องกลับ จากนั้นเราไปคำนวณต่อนะครับ จากทั้งสองสูตรนี้ครับเรานำรางวัลที่1งวดวันที่16ตุลาคม 931446ล่าง44มาคำนวณ หลักแสนเลข9หลักพันสองครั้งเลข1หน่วยบนสองครั้งเลข6ครับ และบวก9คงที่ หลักแสนเลข9หลักหมื่นสองครั้งเลข3หน่วยบน6ครับ10ล่างสองครั้งเลข4จะนำ9คงที่ ผลลัพธ์ที่ได้9บวก1บวก1บวก6บวก6บวก9เป็น32ท้ายเลข2 9บวก3บวก3บวก6บวก4บวก4บวก9ได้38ครับ ตัวท้ายเลข8ได้28มาสรุปตัวเลขที่ได้อีกครั้งครับ ล่างไม่ต้องกลับ2 8 1 พฤศจิกายน 2566 ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ครับ ติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ